ไม่ต้องผุดไม่ต้องเกิดกันเลยค่ะ หมอของขวัญขยี้ซ้ำขุดวีรกรรมโตโน่สุดยี้ไม่เคยลืม เปิดม่านดราม่ารอบใหม่โตโน่ภาคินค่ะคุณผู้ชมนักร้องนักแสดงเจ้าของภาพลักษณ์สายบุญสายรักโลกที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเนี่ยเพิ่งจะเรียกเสียงซึ้งจากเวทีจังหวัดสุโขทัยและก็นครพนมสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยคำขอโทษกลางเวทีกล่าวถึงใครบางคนค่ะที่เขาอาจจะดูแลไม่ดีพอพร้อมกับขอให้คนในงานช่วยส่งเสียงให้คนที่เจ็บอย่างณิชาอดีตแฟนสาวที่เคยรักกันมาอย่างเปิดเผยแต่งานนี้ค่ะยังไม่ทันกระแสซึ้งจะจบดีคุณผู้ชมก็เกิดพายุข่าวลูกใหม่ซัดเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกแล้วเพราะว่าคนที่ออกมาเปิดปากเล่าเรื่องในอดีตของหนุ่มโตโน่กลับเป็นคุณหมอของขวัญค่ะเซเลบหมอชื่อดังที่วันหนึ่งเนี่ยคุณหมอของขวัญเคยทุ่มเงินหลักแสนจ้างโตโน่ออกงานพร้อมกับจ้างคุณแพทณปภาด้วยมายืนคู่กันในฐานะคู่จิ้นในสมัยยุคทองของทั้งสองแต่ว่าสิ่งที่หมอของขวัญเจอในวันนั้นค่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องของความแพงแต่มันคือประสบการณ์ที่ทำให้จำฝังใจไม่ลืมค่ะโดยก่อนหน้านี้ค่ะคุณหมอก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook นะคะเป็นรูปคุณหมอคุณโตโน่และคุณแพทระบุข้อความไว้ว่าพออะไรยังไงก็ได้หมดค่ะหมอเต็มที่ตอนอไม่ถ่ายรูปคู่ไม่ยืนติดครับยืนติดคิดอีกราคาก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยนั่งไม่ติดเลยค่ะอยากจะใส่ใจนะคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะเพชรถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำให้ต่อมาค่ะคุณหมอก็ออกมาโพสต์เล่าแบบหมดเปลือกโดยคุณหมอระบุค่ะว่าเล่าให้ฟังทีเดียวที่เดียวละกันงานนั้นปี 2559 9 ปีที่แล้วเป็นงานครบรอบ 10 ปี KCC หรือว่าของขวัญคลินิกชื่อเก่าซึ่งแพทณปภาก็เป็นแขกรับเชิญ fix ไว้อยู่แล้วและช่วงนั้นก็มีกระแสจิ้นณปภาภาคินฉันน่ะไม่ใช่ FC ผู้ชายหรอกแต่ว่าฉันน่ะเป็น FC แพทก็เลยอยากจะจัดจิ้นให้กันหน่อยก็ต้องยอมรับว่าการเอาคู่จิ้นมาออกอีเวนต์เนี่ยก็จะได้หน้าสื่อมากกว่าปกติแต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าตัวที่สูงผิดปกติในช่วงนั้นค่าตัวสูงเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหรอกถ้าเราตกลงคิดมาแล้วว่าคุ้มแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่มันไม่เป็นไปตามข้อตกลงนี้สิเราตกลงจ้างนักร้องมาร้องเพลงนิดหน่อยกิจกรรมบนเวทีและสัมภาษณ์สื่อไมค์รวมแบบหน้า backdrop ในราคา 250,000 บาทซึ่งราคาสูงจริงสูงกว่าแพทเกือบ 4 เท่าและเนื่องจากแม้จะมีข่าวจิ้นแพทก็ไม่เคยฉวยโอกาสนี้ขึ้นค่าตัวอันนี้เรายืนยันและถึงหน้างานจริงทีมงานนักร้องก็มาแจ้งว่าตอนอไม่อยากถ่ายรูปคู่กับแพทหากจะมีซีนบนเวทีดิฉันเองค่ะก็ต้องแทงกั๊กอยู่ตรงกลางเพราะว่าตอนอไม่ยอมยืนติดแพทบอกว่าไม่ได้รับงานเรทคู่ What แล้วตอนอรับงานคู่ดีเจนุ้ยหรือทำไมอยู่บนเวทีเดียวกับศิลปินร่วมอีเวนต์ไม่ได้และเตรียมงานก็แจ้งทีมไปแล้วนะคะว่าดำทองสกอตแดงมาแต่ใด พอมาถึงคิวสัมแพทก็รอรอรอมารู้อีกทีคุณพ่อกลับไปแล้วค่ะหนีนักข่าวไม่บอกกล่าวไม่สัมภาษณ์ตามตกลงแพทก็ต้องรับหน้าสื่อตอบคำถามทำไมเขาไม่สัมนู่นนี่ฉันเนี่ยก็ยืนหงิดเลยค่ะรู้สึกผิดกับแพทมากๆแถมหลังฉากให้นิดหน่อยก่อนจะเริ่มงานฉันก็พูดกับแพทหมอของขวัญพูดว่าแพทพี่ว่าเลิศนะเคมีเข้ากันพี่ว่าน้องเนี่ยน่าจะเปิดใจดูมีความสุขดูเขาก็อินกับแพทนะ ส่วนพอก็ตอบกลับมาค่ะบอกว่าพี่หมอคะหน้ากล้องกับหลังกล้องอะแล้วนางก็หยุดพอจบงานโอเคถึงบางอ้อเลยเข้าใจแล้วเอา 250,000 ฉันคืนมา ซึ่งหลังจากที่โพสต์ของหมอของขวัญได้เผยแพร่ไปค่ะคุณผู้ชมโอ้โหคอมเมนต์ก็หน่ำเลยบางคนก็เข้าไปแซะหมอนะคะบอกว่าทำไมหมอเพิ่งออกมาพูดล่ะเรื่องเนี่ยตั้ง10 ปีแล้วอีกฝั่งนึงค่ะที่เข้าข้างหมอก็ออกมาสวนเลยว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดพูดตอนนั้นไปเนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อหรอกเหมือนกับตอนนี้ที่หมอออกมาพูดนั่นแหละคุณยังไม่เชื่อเลยค่ะบางคนก็บอกว่าไม่รู้หรอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องรอเวลาให้เหมาะสมก่อนถึงจะออกมาพูดแล้วจะได้ผลก็เหมือนกับการแก้แค้นนั่นแหละ10 ปีก็ไม่สายถึงเวลาที่กรรมกำลังเล่นงานความแย่ๆที่หมกเม็ดเอาไว้ก็ได้เวลาเปิดเผยค่ะซึ่งนั่นนะคะคือจุดเปลี่ยนค่ะจากวันนั้นคุณแพทก็เลยเริ่มที่จะลดบทบาทการจิ้นกับโตโน่และไม่นานนักค่ะเธอก็ไปคบกับคุณเบนเลสซิ่งอย่างเปิดเผยซึ่งเวลาก็ผ่านมาค่ะจนถึงปี 2559 ก็ประจวบเหมาะกับที่หมอของขวัญเนี่ยได้ออกมาเล่าเรื่องราวในอดีตที่เธอเคยจ้างคุณโตโน่และก็คุณแพทมาออกงานอีเวนต์ครบรอบคลินิกพอดีโดยตอนนั้นคุณหมอก็เลือกจ้างเพราะว่า คุณหมอเขาเชื่อมั่นในพลังคู่จิ้นค่ะแต่มาในวันงานค่ะทีมงานของโตโน่ก็แจ้งอย่างที่คุณหมอได้เล่าไปว่าเขาจะไม่ยืนข้างกับคุณแพทนะซึ่งถ้าจะให้ยืนคู่กันก็ต้องจ่ายอีกเรทราคาหนึ่งสุดท้ายคุณหมอของขวัญค่ะก็เลยต้องมายืนคั่นกลางส่วนคุณโตโน่ค่ะก็มีหลายเรื่องนะคะที่ไม่ตรงตามที่ตกลงไว้เช่นเรื่องของการแต่งตัวไม่ตรงธีมและหนีกลับทันทีหลังจากร้องเพลงโดยไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อเลยซึ่งก็รู้เป็นไกลๆแล้วค่ะว่าทั้งคู่น่าจะไม่ถูกจริตกันนับตั้งแต่นั้นมาและมาในปี 2560 ค่ะหลังจากที่คุณแพทณปภาตั้งท้องกับคุณเบนเลสซิ่งคุณโตโน่ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกนะคะว่าเขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยและก็ไม่มีของขวัญให้หลานด้วยเพราะว่าไม่ได้สนิทกับคุณแพทแล้วค่ะซึ่งเมื่อ8 ปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โหบทสัมภาษณ์นี้ต้องบอกว่าทำเอาแฟนๆไม่พอใจกับสิ่งที่หนุ่มโตโน่ออกมาพูดเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าไม่สนิทเนี่ยมันก็เรื่องของจุดๆแหละแต่ว่าคำพูดแบบนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงสันดานเลยนะ บางคนก็บอกมันหมายความว่ายังไงเนี่ยที่มาพูดแบบนี้ไม่มีของขวัญเพราะไม่สนิทต่อแล้วหรือเปล่าแล้วก็ยังมีอีกหลายเสียงค่ะที่สะท้อนถึงความผิดหวังแบบตรงๆนะคะบอกว่าที่กลับมาดังได้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าผู้หญิงที่ชื่อแพทณปภาหรือไง ตอนที่สนิทกันก็สร้างกระแสเนาะ ตอนนี้ไม่สร้างกระแสแล้วก็เลยไม่สนิทกันอย่างนี้หรือเปล่า บางคนก็บอกว่าทีแรกเนี่ยก็เฉยๆ พอโตโน่พูดว่าไม่สนิทอะมันรู้สึกแปลกๆ ตอนจิ้นกับแพทอะก็คือปกป้องทุกอย่าง เหมือนพอหมดประโยชน์แล้วก็ไม่สนเลย ดีแล้วแหละที่พี่แพทไม่เลือกอยู่กับผู้ชายคนนี้ ถ้าเป็นเราเนี่ยโคตรจะเสียความรู้สึกเลย ในขณะที่บางคนค่ะ ก็ย้อนไปถึงในอดีตนะคะ ช่วงนั้นที่เคยมีข่าวคุณแตงโม เคยด่าคุณแตงโมแรงๆ แต่ตอนนี้ค่ะบางคนบอกว่าเข้าใจแล้วค่ะว่าใครกันแน่ที่เล่นบทพระเอก โดยระบุว่าขอออกความคิดเห็นนะคะ ก็คือเห็นว่าถ่ายรูปคู่กันแซวกันในรายการในคอนเสิร์ตบาบา ดูเหมือนว่ารู้จักกัน แต่พอพี่แพทมีแฟนมีครอบครัวพี่โนออกมาพูดแบบนี้เนี่ย มันดูไม่แมนเลย ผู้ชายแบบนี้ก็ได้เหรอ แต่ก่อนไม่ชอบแตงโมนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มคิดใหม่แล้วค่ะ ซึ่งนี่แหละคุณผู้ชมคือคอมเมนต์นะคะของเมื่อ 8 ปีก่อนค่ะ ไม่น่าเชื่อค่ะว่ามันจะวนกลับมาเฉลยซ้ำในวันนี้ว่าจริงๆแล้วคุณโตโน่เป็นคนแบบไหน